POPOPOSAN เสียงเพลงจะดังไปไหนครับ สตาร์ทเลยแล้วกัน โอ้ยเสียงเพลงโคตรดังเลยพี่ อ่ะ หนึ่ง POPOPOSAN นะครับ POPOPOSAN นี้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ POPOPOSAN น่าจะอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า โอ้ my god เออไม่มีน้ำดื่มแล้วสิ บางทีฉันควรจะออกไปข้างนอกไปซื้ออะไรหน่อยนะ ที่ร้านสะดวกซื้อนะ ฉันได้ยินว่ามีคนหายไปเยอะเลยช่วงนี้ มันค่อนข้างที่จะน่ากลัวนิดหน่อยนะ แล้วอะไรวะกองภูเขา โอ้โหพี่ทิ้งหน่อยก็ดีนะ ใช้ปรัชญานี้นะครับ ถ้าถ้าจะออกจากบ้านเนี่ยเราต้องทิ้งอะไรสักอย่างหนึ่งเออประมาณนี้แต่โอ้โหพี่ไม่ทิ้งอะไรเลย โอ้ my god โอ้โห นี่จะทั้งทำสติอะไรหรือเปล่าฮะโอเค หืม นี่มันเสียงน้ำเหรอ บางทีฉันคงคิดไปเอง เอา เอาน้ำ มาจากไหนวะเนี่ย แล้วก็ โอ้เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนเร็วเกินไปตั้งตัวไม่ทันนะครับ งงไปหมดแล้วตอนนี้ เออเราจะมาซื้อน้ำนะครับก็ต้องหาน้ำก่อนแล้วกัน น้ำ น้ำ น้ำเอา มันเด้งขึ้นมาสองสามขวดเลยไปอ่ะน้ำไหลน้ำส้มน้ำลำน่าจะน้ำส้มนะครับแม่พี่หน้าไปโดนอะไรมาหน้าบู้เชียวอ่ะนี่ครับคิดตังค์หน่อย แม่งมันจะข้ามทุกอย่างเลยหรือเปล่าเนี่ยได้ยินหรือเปล่าเนี่ยมีรายงานว่ามีคนที่น่าสงสัยเดินอยู่ในแถบนี้นะ เออใช่ครับผมก็เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะนะเพราะงั้นต้องระวังด้วย ขอบคุณนะครับ alright มีคนน่าสงสัยเดินอยู่แถวนี้ โอ้มีแอนิเมชัน เม็ดเรื่องนี้มัน เอ้า POPOPOSAN หรือเปล่าเนี่ย โอ้ what พูดภาษาน้ำเหรอ เอออะไรวะนั่น เฮ้ย วะ เอออะไรวะ เออ ฉันฝันเนี่ยฉันฝันว่าฉันเดินอยู่ในเมืองที่มันกำลังจมน้ำอยู่มันก็ดีนะแค่นี้หน่อย แล้วนี่ใครล่ะครับเนี่ย อ๋อใช่แล้วฉันกลับมาจากโรงเรียนแล้วก็เผลอหลับไปมันมืดแล้วใช่ไหมเหมือนว่าจะมีอาหารวางไว้บนโต๊ะอยู่นะ อ่ะอันนั้นเป็นเราเหรอ ยังไม่ได้บอกเลยใครเป็นใครงงไปหมดแล้วอันนั้นพ่อเราใช่ไหม เอาผมเป็นผู้หญิงก่อนเนี่ยโอเคนี่เราน่าจะเป็นคนอื่นเลยหรือเปล่านะ แม่คุณทำงานอยู่ใช่ไหมนะหวังว่าคนคนนั้นจะไม่ตื่นนะ คนคนนั้น โอโต้สั่งแน่นอน อ้าวแม่มันมันคาทุกซีนเลยผมงงไปหมดละ ใครวะนั่น อ๋อนี่อีกแล้วเหรอเนี่ย อิตารากิมัส อ๋อใช่แล้วฉันควรจะเอาเฟรนช์ฟรายไปให้เด็กคนนั้นนะ อ่า น้องแมวคงมีความสุขแม่มีความสุขแน่นอน คิตตี้น้องแมวอยู่ไหน อันนั้นมาตรงนี้น่าจะไปตรงนี้หรือเปล่า เฮ้ยซาชิโกะ เฮ้ยซาชิโกะ ต้องพูดอย่างนี้นะ มาดิ ไม่ไปได้ไหม น่ากลัวจัง ไม่ได้ด้วยเดฟแล้วทำไมลุงแกไปอยู่ในนั้นวะนั่นไม่น่าจะใช่พ่อแล้วเนฟแขกที่ไหนหรือเปล่า What the hell ไม่อยากไปเลยลุงเอ้ย เจ้า ซื้อนี่ให้หน่อยนะไป ไปก็ได้ ออกจากบ้านดีกว่าเดฟ แล้วมันมืดด้วยไง แหม ญี่ปุ่นนี่มัน อ่ะน้องเหมียวใช่ป่าวะเนี่ยเหมียวเนี่ยเหมียวเอาไปที่เฟรนช์ฟรายเอาไหมไม่รู้เหมือนกัน เหมือนหมาเลย อ่ะ นี่ตัวอะไรวะเนี่ย หมามั้งไม่รู้อะแต่หน้าตาหลอนอยู่นะ โอ้บรรยากาศ ดีนะญี่ปุ่นบ้านนอกฉันชอบมาเดินข้างนอกตอนกลางคืน เลอ มันก็น่ากลัวนิดหน่อยในความมืดอะนะแต่ว่ามันก็ไม่มีคนเยอะมากมันเป็นเวลาที่ฉันไม่ต้องคิดถึงเรื่องอะไรเลย อืม น้ำอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วนะครับบ้านน้ำท่วมอีกแล้ว อันนี้มาโรงเรียนเหรอไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ไปก่อนแล้วกัน ไปไม่ได้เดฟเข้าไม่ได้ ไปน้องแมววันนี้เรามาให้เป็นไฟหรือเปล่าเหมียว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 เป็นไฟไหมลูกเป็นไฟไหมจ๊ะเป็นไฟอร่อยอร่อย เป็นไฟแหม แค่นี้ก็แค่นี้ก็จะเอานะ เป็นไฟอร่อยอร่อยเข้าไปข้างหลังไม่ได้เนฟ เอาน่ารักอะน่ารักอะเหมือนโปเกมอนเลยมาหน่อย นี่ลูกเป็นไฟ นี่น้องเหมียวนี่ฉันอีกนะ อย่าทำอะไรพี่เลนนะ แปะ อืม ใครแม่งแอบมองอยู่นะ ฉันมาเจอนายอีกแล้วนะน้องเหมียว อะไรวะนั่นไม่รู้เด้ ผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วตอนนี้ โอ้โอเคโอเคเอาหน่อยก็ได้ สองไอที่เดียวกับที่ไอคนแรกมันหายไปนี่วะเรามาซื้ออะไรผมยังไม่รู้เลยเนี่ยฮัลโหล วิ่งไม่ได้ด้วยเซ็งปลาด เกมนี้มันช้าเป็น ช้าเป็นเต่าเลยเอาหน้าถูไปหมดเลยนะไม่รู้ต้องซื้ออะไร แบบนี้น่าจะน้ำหรือเปล่าหรือข้าวไมโครเวฟ เวฟไหมพี่ เอาน้ำไหมเอาเหล้าไหมยังไงคลิกไปหมดแล้วตอนนี้ ไม่มีเดฟ ขนมไหมเอา ขอบุหรี่หน่อยได้ไหมคะพ่อหนูบอกให้มาซื้อเลยค่ะแม้มันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้วนะแต่ว่าก็ได้มันอันตรายนะเดินคนเดียวแบบนี้ตอนกลางคืน ค่ะ cigarette ตาอะไรวะนะวิลเมเลน ผมว่าสั่งจะออกมาอีกไหมนะ คลาสสิกอีกแล้ว เอาอีกแล้วเหรอ โอเคเลย โดนดรัก เอ้า เออพยายามวิ่งแต่ก็โดนอยู่ดีเด็บ เอ้ยวิ่งด้วย ฮะฮะฮะไม่น่าจะรอดหรอกมั้งพี่แกวาร์ปได้นะอะไรวะนั่นแต่ว่าบางทีแค่นิดเดียวฮะ ฮะ เอารอดด้วยไม่อยากจะเชื่ออะไรนะ ทีนี้ทุกคนในบ้านก็จะตายกันหมดแล้ว น้ำท่วมบ้าน very good มากเด้ ไม่ทับแถวนี้หมาไม่อยากมันเยอะจังวะเนี่ยมีปลาด้วย เอา cigarette มาแล้ว นี่ cigarette เออนี่ค่ะ เอาแม่ว่าแล้วเชียวนี่ฉันบอกแกไปกี่รอบแล้วเนี่ย แกครั้งหน้าต้องระวังด้วยล่ะซาฮิโกะ ฮะ แล้วผมต้องระวังเรื่องอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวมันตบผมโดยมีเหตุผลมั้ยเนี่ย หรือว่าผมอ่านไม่ทันวะตะกี้ งงไปหมดแล้วครับโอเคเลยแม่ แม่อยู่ไหมเนี่ย อันนี้แม่ ขอโทษนะแม่กลับมาดึกอีกแล้วขอโทษจริงๆนะได้กินข้าวเย็นหรือยังล่ะ เออ ไซโกะเป็นอะไรหรือเปล่า คือว่าหนูกินแล้วนะคะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกฝันดีนะคะ ไอ้ลุงแน่แม่งเป็นใครวะเนี่ยเหมือนว่าคนไร้บ้านเข้ามาอยู่ในบ้านเลยงงชี้เป่ง ไม่มีอะไรจริงๆนะ ใครมันขำซาดิขนาดนั้นอย่าบอกได้โบบุลลี่อีกอะ สู้ๆนะไซฮิโกะ ฉันนี่มัน เอา นั่นมันอะไรกันนะ แต่ว่าด้วยเหตุผลบางอย่างฉันรู้สึก คิดถึงมันนะเคยเจอเมื่อตอนเด็กๆหรือเปล่า ฉันไม่รู้เลย อ้าว โอ้อันนั้นร่างนางเงือกหรือเปล่า หลายร่างเหมือนกันเนฉันฝันมันมืดมากรอบๆฉันเดินไปเรื่อยๆในน้ำตื้นข้างหน้าของฉันมีใครบางคนอยู่ ฉันต้องไปโรงเรียนแล้ว ฉันไม่อยากให้แม่ต้องเป็นห่วง ลำบากนะอยู่กับใครก็ไม่รู้แม่ทำงานคนเดียวไอ้นั่นน่าจะเป็นนีดนะ ต้องใช่แน่ๆไปโรงเรียนดีกว่า เอาไปไม่ได้ต้องกินข้าวเช้าก่อนหรือเปล่า เอาจริงด้วย อย่าไปกินข้างๆมาเลยเถอะไหว้แล้ว ขอบคุณครับแม่ ไปแล้วนะอย่ามาเรียกใช้อีกเลย เอ้าไม่ต้องไปฟังมันก็ได้ปะโท คนคนนั้น มักจะอยู่ในห้องตลอด ต้องไปแล้ว เออ อะไรกันเนี่ย เอออะไรกันเนี่ยเอาแม่ แม่อึ้งเหมือนกันใช่ไหมแม่เห็นหรือเปล่าในปลาเต็มเลยเนี่ย โอ้โหไม่ต้องซูมก็ได้ผมเห็นหมดแล้วเนี่ย ปลานี่มันอะไรกันเนี่ย ไซโกช่วยหยิบไม้กวาดจากหลังบ้านหน่อยได้ไหม เอาจริงดิ แม่จะกวาดหมดเลยภารกิจอะไรกันเนี่ย เออ ผมว่ามันไม่ใช่หน้าที่เราแล้วครับเนี่ยแม่มันเยอะไปไหมเนี่ย ขอบคุณนะซาฮิโกะ แม่จะทำความสะอาดเอง ลูกไปโรงเรียนได้แล้วล่ะ สู้ๆนะครับแม่เยอะไปหน่อยนะแต่แม่เราทำหลายอย่างเหมือนกันนะทำงานงานบ้านกับ สามสามก็ซ้ำ เอาทำไมแม่งมีน้ำลดหน้าวะ What is going on here? แล้วน้องแมวยังอยู่ไหม <laughs> ยังไม่เลิกอีกเหรอ พอได้แล้ว น้องเหมียว เหมียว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  ว่าไงน้องเหมียว อ๋อใช่แล้ว ฉันลืมเอาอาหารแมวมาให้เลย เออมีปลาเพียบ ฉันควรจะเอาปลาพวกนั้นมานะ เอาฝนตก ฝนเหรอ โอ้ นี่มันฝนปลาตก เออปลาตกลงมาโชคดีจังเลย โชคดีเหรอ พอสติมากน้อง น้องเหมียวเดี๋ยวฉันกลับมานะ อ้าว โพโพโพสั่ง นั่นมัน ผู้หญิงคนนั้นนี่นะ ใช่หรือเปล่านะฉันไม่รู้เลย แม่มีทั้งเสียงเอฟเฟกต์นู่นเอฟเฟกต์นี่ทั้งรถทั้งเล่น สมจริงมากครับที่นี่ แว้นกันละนาว ไล่มาจากบ้านทีเยอะ เอาอย่าไปเดินแล้วว่างั้นแอบย่องแล้วกันนะ อย่าไปให้มันเห็นละ เอาจริงดิแบบนี้ก็โดนเรียกสิ ไอ้บ้าเอ้ย จะเข้าไปในนั้นทำเพื่อมันกล่องอะไรวะนั่น เหมือนเดิมเลยขอบคุณสำหรับอาหารค่ะ อาจจะให้แมวอีกแล้วเหรอ เฮ้ย มาดิ แมง มันไปเอาเงินมาจากไหนวะ ไปซื้อเบอร์ไป โอเคโอเคไอ้บ้า ซื้อก่อนนะคนจะไปเดินเตร่ซะหน่อย มันเยอะขึ้นปะเนี่ย เยอะขึ้นเนี่ยมองดูท้องฟ้าไม่เป็นเช่น ผู้หญิงคนนั้นอีกแล้วหรือเปล่า อ่ะแล้วเมื่อคืนน้ำไม่ได้ท่วมเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นเกิดวันนี้ อยู่น้อยก็วิ่งเร็วนะครับครั้งนี้ รีบซื้อบุหรี่ให้แม่นะรีบไปดีกว่า เออบุหรี่นะคะ ระวังด้วยเหรอ เอ้าเราซื้อบุหรี่ให้มันนี่ถูกไหมเนี่ยเราซื้อสูตรเดิมเลยด้วย มันจะบ้าอีกไหมเนี่ยนั่น เอาอีกแล้วเหรอครั้งนี้อาจจะหนีไม่รอดก็ได้นะเดี๋ยวจะออกมาอีกเหรอ โอ้ my god เฮ้ยคุณ ทำไมคุณถึงมาเล่นกับฉันล่ะ ไม่มีใครมองฉันเลย เอ้า ฮ่าฮ่าฮ่า บางทีฉันควรจะต้องออกกำลังกายบ้างแล้วล่ะ แต่ว่ามันดูเหมือนว่าคุณจะช้าลงนะ พวกพวกสั่งน่ะเหรอ อย่าไปยุ่งกับเขาพี่ แง่มันไม่ใช่ฉันที่เจอเธอแต่ว่าเธอเจอฉันต่างหากล่ะ ผมไม่รู้แล้วนะแม่งเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ เธอหายไปแล้ว พอพอสั่งมาจัดการไอ้นี่หน่อยเหอะ มาจัดการไอ้ไอ้ไอ้นี้นั่นหน่อยหลังจากนั้นฉันก็เล่นกับเธออีกหลายรอบ เล่นกันด้วยเหรอเธอจะอยู่ตรงนั้นเสมอรอฉันเสมอพวกเราไม่ได้พูดคุยกันบ้าง แต่ว่านั่นก็ไม่เป็นไรหรอก และฉันก็ได้รู้ว่ามีหลายคนในเมืองนี้ได้หายตัวไป ฉันแน่ใจว่าเธอเป็นต้นเหตุแน่นอน แต่ว่า โอ้สั่งแม่งจับกินหมดนะครับ ลายาอีกละ แม่ง โอ้ double ซาฮิโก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  อะไร อะไร ออกมาคุยกันหน่อยดิอะไรของแม่กูเนี่ยฟ้องแม่หน่อย แม่กลับมาแล้ว แม่เห็นหน้าหนูไหมเนี่ยอ่ะทำไมแม่ดูโซบกว่าเดิมไทโกะ นี่ลูก น่าสงสารจังเลย ไป พรุ่งนี้คือวันอาทิตย์ฉันไม่อยากไปเจอคนพวกนั้นเลย เอา โดนบูลลี่แน่นอนแบบนี้ ฉันอยากที่จะเจอคุณ โพโพโพสั่ง โพโพสั่งจบเมืองนี้ทีเหอะถ้างั้นจะดีมาก ตอนนี้ฝันอีกแล้วเหรอ ไปหาน้องเหมียวก็ดีกว่า ไปไป น้องเหมียว มีอะไรให้ต้องดูอีกไหมเนี่ยไม่เลยนะไปได้เลยใช่ไหม แม่งเมื่อผมไม่อยากไปอยู่ในห้องครัวเลยบอกตรง ไม่มีอาหาร เฮ้ บางทีวันนี้คงไม่มีหรอกมั้งแล้วก็อาหารแมวด้วย ไอ้นั่นดูดบุหรี่ แม่ แม่จะอยู่ในนั้นได้ยังไงถามจริง ฮะ เฮ้อ เฮ้อ เด็กนั่นตื่นหรือยังเนี่ย ไม่ต้องกังวลไป เด็กนั่นขี้เซาจะตายเฮ้ยนั่นไม่ดีเลยนะถ้ามีใครได้ยินเข้าแล้วก็มันแย่มากเลยเด็ก <laughs> จริงนะ ลืมเด็กนั่นเถอะ จูบฉันหน่อย ฮะ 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 ฉันไม่อยาก ฉันไม่อยาก นี่มันน่ารังเกียจ โอ้ my god เอาจริงดิแม่ไปตกหลุมรักกับคนแบบนี้แล้วทำเราซวยกันหมดเลยนะ ไซโกะ ลูกทำอะไรของลูกเนี่ยมันเป็นความผิดของลูกนะ ฉันไม่ทนไม่ไหวอีกแล้ว ทุกอย่าง โอ้ my god ทุกอย่างมัน สับสนไปหมดเลย น้องเหมียว น้องเหมียว อ๋อ มีแกแกที่น่ารักคนเดียวนั่นแหละ น้องเหมียวเป็นไรไหม ฉันรู้นะว่าฝนปลาตกมาจากตรงไหนไปด้วยกันเถอะ เออ อ้าวไอ้พวก เอ็น พี ซี ที่แกล้งเราเหรอเนี่ย น้องเหมียวหนีไป โอ้ย แม่เอ้ยโดน เอ็น พี ซี ตบ ลงไปหาไอ้แมวที่หนีไปดีไหม เออจับมันแยกส่วนต่อหน้ายายนี่กันเถอะฟังดูสนุกดีนี่ ฉันยกโทษให้ใครไม่ได้ทั้งนั้นทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างเลย ทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมัน อ้าว เอ๊ะหยุดนะ โอ้ my god มีพลังปลาหมึก สมราชหนีแล้ว เอาเรากลายเป็น เอา น่ารักเฉย บายบายทุกอย่างของพวกนายนะมันผิดหมด ผิดกันหมดเลย โอ้เชิด เอาโอ้โห โอ้โห อันนี้คือได้เวลาแก้แค้นแล้วใช่ไหม พอตายแล้วไม่กลายเป็น เอ็น พี ซี นะครับมีร่างเนื้อเฉย แม่ ไปฆ่าเหมือนกัน ไปฆ่าไอ้พ่อแม่พวกนั้นกันเหรอ Let's go man Let's go อ้าวพ่อพ่อสั่ง มาต้อนรับเหรอครับสวัสดีครับแม่นี่คือแม่ตัวจริงของหนูเลย เราสืบสายเลือด mutant มา มาละ มาละ ตาย เอาเบอร์ไปใช่ไหมนี่คงไม่ใช่เรื่องโกหกหรอกใช่ไหม ไซโกะ ลูกไม่ใช่มนุษย์จริงๆด้วย แม่นี่หนูเองนะหนูเอง อ้าวแม่ ป้าป๋าช่วยหน่อยค่ะแม่ป้าป๋าเหรอป้าป๋าเหรอ มีดใช่ไหมอันไหนเหรอ มาดิสับประหลาด โจร นอนท่าเดียวกันไปหมดเลย ทุกคนใจหมด ขอบคุณมากสะใจมาก เนื้อเรื่องสุดๆสิบเต็มสิบอ่ะน้องเหมียวอยู่นี่โปโปซัง เมียวเมียว นี่คือที่ที่เธอเกิดมานะจำได้หรือเปล่าพวกเรามีชีวิตอยู่มานานมาก จนพวกเรา แกล้งทำเป็นลืมไป มันไม่ใช่แค่พวกเราแต่คือเราทั้งหมดฉันเป็นคนดูดหนวดเธอไป ฉันเป็นคนสลักเลือดเธอโปรแกรมให้เธอได้ตื่นออกมาอาละวาดอีกครั้งหนึ่ง เอาละ มาส่งการทำงานทั้งหมดกันเถอะ วันที่ได้อยู่กับเธอมันสนุกนะ เย้ครอบครัวสุขสันต์ พี่คะ หนูก็สนุกค่ะ อันนี้โอเน่จังเหรอเนี่ยนึกว่าโอก้าสั่งสิก อ้าวแล้วพี่หายไปไหน โอ้ อืม อันนี้เราเป็นใครวะเนี่ย ไม่น่าจะใช่น้องไซโกะกับโปโปโปแน่เลยโปโปโป รอรับเซอร์ไพรส์แล้วกันนะครับ อ่ะคิดตังค์หน่อย ขอบคุณมากครับ มา ใครจะมารับเรา ไซโกะหรือโปโปโปซัง อ่ะไซโกะ เรากลายเป็นคนทำงานแทนแล้วนะครับ อะไรกันเนี่ยนั่นเบอร์อะไรกันเนี่ย โดน ห้างำ แม่ happy ending นะครับสิบเต็มสิบ โคตรงง happy happy ending ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ